เขาก็ออกมาเตือนกันแล้ว บอกแล้วอย่าใส่เสื้อสีขาวมาเจอกับบาร์ซ่า ยังจะใส่มาอีกไม่เห็นเหรอทีมอื่นนี่เขาใส่สีขาวเขาโดนกันหมดเลยนะเออแล้ววันนี้เป็นไงมาใส่เสื้อที่มีสีขาวก็โดนฮะทีนี้เออหลังเกมกาตาลันดาร์บี้บาร์ซ่าเปิดบ้านเอาชนะเอสปันยอลสามประตูต่อหนึ่งหลังเกมเป็นยังไงไปคุยกันครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคาตาลันดาร์บี้ซึ่งเป็นการแข่งขันนัดที่ สิบสอง ในลาลีกาและผลก็ออกมาด้วยชัยชนะของบาร์เซโลนาเลยครับก็คือตอนนี้เนี่ยยังไม่มีใครเอาบาร์ซ่าลงคือจะหยุดพวกผมไม่อยู่นะครับเรียกได้ว่าพุ่งเกิน <laughs> อ่ะเอาหน่อยเว้ยขอสักทีมหนึ่งที่หยุดพวกผมได้มีหรือเปล่าอ่ะแต่ตอนนี้ยังไม่มีนะแต่อนาคตก็น่าจะมีแหละแต่ว่าขอปากดีก่อนแล้วกันนะครับโดยวันนี้นะครับทางบาร์เซโลนามาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิมเลยนะครับแต่วันนี้ก็มีการ rotation ให้นักเตะไปพักกันบ้างนะอินากี้เปนย่าเนี่ยก็รับหน้าที่เฝ้าเสาเหมือนเดิมเลยครับส่วนเปาคูบาซี่กับอินิโกมาติเนสเนี่ยก็รับหน้าที่วางกับดักที่เซนเตอร์นะครับโอ้โหเปิดการ์ดกับดักไม่พักจริงๆครับช่วงนี้ส่วนแบ็กซ้ายวันนี้ใช้เป็นทางอเลฮันโดบาลเด้นะครับส่วนแบ็กขวาเนี่ยก็มีการพักกุนเด้ไปใช้เฮกเตอร์ฟอร์ดคู่กลางเนี่ยก็ยังใช้คู่เดิมครับเป็นเปรดี้กับกาซาโดส่วนตัวรุกวันนี้ส่งดานี่โอโมไปยืนเป็นตัวจริงราฟินญ่าก็เล่นฝั่งซ้ายเหมือนเดิมครับรามินยามาก็ยืนฝั่งขวาและหน้าเป้าก็ป๋าโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้โดยก่อนเริ่มเกมการแข่งขันนะครับก็มีการแสดงความยินดีกับนักเตะที่คว้ารางวัลกันมาในงานประกาศรางวัลบอลลงดอร์เนาะไม่ว่าจะเป็นไอตาน่าบอนมาตี้เลยครับที่คว้าบอลลงดอร์หญิงไปลามินยามาลกับรางวัลโกปาโทฟี่หรือดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำปีนั่นเองนะครับและสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นทางโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้กับการคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนตุลาคมครับโอ้โหไปเก่งกันซะแล้วนักเตะบาร์ซ่าเราทั้งชายและหญิงเลยนะฮะตอนนี้เรียกได้ว่าตัวตึงนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีการยืนไว้อาลัยให้กับผู้ประสบอุทกภัยนะครับก็เป็นเหตุการณ์น้ำท่วมที่สเปนนะนะซึ่งมีการสูญเสียไปมากกว่าสองร้อยรายเลยนะครับก็ทางช่อง THEKRIT นะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียหายด้วยแล้วกันนะครับขอให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้เสมอจริงๆเอาละครับทีนี้เรามาพูดถึงรูปเกมที่น่าตื่นเต้นและสนุกสนานกันสักหน่อยดีกว่านะครับมาเริ่มกันที่ครึ่งแรกกันก่อนเลยนะครับต้องบอกเลยว่าในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกเนี่ยบาร์เซโลนาทำได้ดีมากๆครับทำได้ดีกว่าจริงๆมีโอกาสทำประตูเร็วได้หลายครั้งเลยนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ยังทำไม่ได้ติดเซฟมั่งข้ามคานมั่งอะไรก็ว่ากันไปจนสุดท้ายเนี่ยมาได้ประตูแรกในนาทีที่ สิบสองครับจากดานี่โอโมนั่นเองโดยประตูนี้นะครับเป็นทางเจ้าหนูลามีนยามาลครับจ่ายไซด์ก้อยจากริมเส้นตัดเข้ามาด้านในให้โอโมเนี่ยวิ่งสอดเข้าไปยิงโป้งเรียบร้อยครับโกก็เซฟแล้วครับแต่ว่าไม่ทันจริงๆบอลเนี่ยก็เด้งไปชนคานแล้วก็เข้าประตูไปอย่างสวยงามครับทำให้บาร์เซโลนาเนี่ยขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์และนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เจ้าหนูลามินยามาลแอสซิสต์แบบไทก้อยครับโอ้โหไอเด็กคนนี้มันเก่งจริงเด็กยะลาเนี่ยเออและอีกครั้งหนึ่งครับดานิโอโมยิงอีกแล้วไม่ปรับตัวแล้วมั้งดูทรงอ่ะย้ายเข้ามาแป๊บๆยิงอ่ะไปเจ็บมาแป๊บนึงกลับยิงอีกแกโอ้โหคนเราเฮ้ยจะเก่งไปไหน แล้วหลังจากนั้นนะครับทางเอสปันยอนเนี่ยก็พยายามจะเอาคืนนะครับซึ่งก็มีโอกาสนะแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ทำไม่ได้ครับด้วยความที่ไม่คมมั่งละยิงเฉียดเสาเฉียดอะไรออกไปบ้างละนะครับสุดท้ายเนี่ยก็มาโดนบาร์ซ่ายิงประตูที่สองนาทีที่ยี่สิบสามครับลูกนี้เนี่ยก็มาจากราฟินญานั่นเองโดยประตูเนี่ยเริ่มจากทางมาร์กาซาโดนะครับโยนบอลขึ้นหน้ามาในกรอบเขตโทษและเป็นทางราฟินญานะครับวิ่งทะลุทะลวงมาหาบอลครับโอ้โหไม่มีใครหยุดเขาได้นะฮะแล้วโกเนี่ยก็พยายามวิ่งออกมาตัดบอลด้วยนะครับแต่ราฟินญากระโดดบอลข้ามหัวเข้าไปอย่างสวยงามเลยครับโอ้โหไปยิงข้ามหัวอีกแล้วนี่ก็ครั้งที่สองแล้วครับที่มีการกระโดดบอลข้ามหัวผู้รักษาประตูนะครับก็สุดยอดจริงๆนะและนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่กาซาโดเนี่ยจ่ายบอลได้สวยมากๆจ่ายบอลแนวลึกได้เทพจริงๆคือฤดูกาลนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนี่น่าจะห้าครั้งแล้วนะครับส่วนราฟินญานี่ก็ยิงอย่างต่อเนื่องครับฟอร์มร้อนแรงสุดๆไปเลยทำให้บาร์ซ่าเนี่ยนำห่างเป็นสองประตูต่อศูนย์และแล้วนาทีที่ยี่สิบแปดเลยครับบาร์เซโลนาก็เปิดการ์ดกับดักที่วางไว้ก็เป็นทางเอสปันยอลเลยครับที่ยิงเข้าประตูไปแล้วดีใจไปแล้วนะแต่สุดท้ายกรรมการก็เช็ค วี เอ อาร์ นะครับก็เป็นจังหวะที่ล้ำหน้าไปนะเออไม่เห็นเหรอชุดขาวเขาดีใจไปแล้วท่างูอ่ะเออเขายิงไม่เข้าเลยคุณเป็นใครคุณจะมายิงผมเออเปิดการ์ดกับดักที่ทำงาน <laughs> แล้วก็ตามกฎแหละครับเมื่อมีโอกาสแล้วทำไม่ได้ก็จะโดนสวนคืนนั่นเองนะครับนาทีที่สามสิบเอ็ดแล้วครับบาร์เซโลนามาได้ประตูที่สามจากทางดานี่โอโมอีกแล้วครับลูกนี้นะครับเหมือนเขาจะจ่ายบอลกันพลาดหน้ากรอบเขตโทษนะครับก็เลยเป็นราฟินญานะครับที่วิ่งพยายามปั๊มบอลแย่งมาแต่บอลเนี่ยก็เด้งออกมาทางบาลเด้แล้วบาลเด้ที่ได้บอลนะครับก็พยายามจะเลี้ยงขึ้นหน้าไปนิดนึงแหละแต่มองไปเห็นโอโมนะครับก็เลยจ่ายไปให้แล้วทีนี้โอโมนะครับด้วยความที่มีเวลามีพื้นที่ก็ซัดด้วยขวาเต็มข้อเลยครับบอลนี่หายเข้าประตูไปอย่างสวยงามครับโกได้แต่ยืนงงอ้าวเข้าไปแล้วเหรอแม่ครับเขาก็พยายามจะไปพุ่งปัดนั่นแหละแต่ไม่ทันจริงๆครับยิงแรงและสวยมากๆจริงๆครับลูกนี้ก็ต้องชื่นชมกับดานี่โอโมเลยก็ทำให้บาร์เซโลนานะครับทิ้งห่างเป็นสามประตูต่อศูนย์แล้วครึ่งแรกก็จบไปด้วยความได้เปรียบของบาร์เซโลนาทั้งอย่างนั้นเลยจนในช่วงครึ่งหลังเลยครับเราก็จะเริ่มเห็นว่าทางบาร์เซโลนาเนี่ยเล่นได้ยากมากขึ้นหรือเล่นช้าลงนะครับตรงส่วนนี้แฟนบอลอาจจะคิดว่าเฮ้ยบาร์ซ่ามีการผ่อนเกมลงหรือเปล่าแต่เอาเข้าจริงเนี่ยผมว่าต้องชมไปทางเอสปันยอนนะครับที่มีการปรับตำแหน่งในการยืนใหม่มีการปรับตำแหน่งในการประกบตัวนะครับทำให้บาร์ซ่าเนี่ยเล่นได้ยากขึ้นมากจริงๆแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันมายิ่งชัดเจนมากขึ้นตอนที่บาร์เซโลนาเปลี่ยนตัวนาทีที่ห้าสิบหกนะครับโดยทำการส่งเดยองกับเฟมินโลเปสลงสนามแทนกาซาโดกับดานิโอโมรูปเกมเนี่ยก็ดูตื้อๆตันๆทันทีเลยครับด้วยความที่เดยองเนี่ยเป็นคนชอบดึงจังหวะให้ช้าอยู่แล้วนะครับแล้วยิ่งมาเล่นกับเปดี้อ่ะมันก็ยิ่งช้าไปกันใหญ่เลยครับทำให้บาร์ซ่าเนี่ยหมดความอันตรายไปพอสมควรเลยจนนาทีที่ห้าสิบแปดครับการ์ดกับดักของบาร์เซโลนาก็ทำงานอีกครั้งครับก็คือยิงเข้าไปแล้วแหละแต่สุดท้ายก็ล้ำหน้ากันไปนะแล้วก็สุดท้ายครับเอสปันยอนเนี่ยก็มาตีไข่แตกจนได้นาทีที่หกสิบสามครับมาโดนเปาโดเนี่ยยิงเข้าไปแบบง่ายๆเลยครับโอ้โหลูกนี้ตอนแรกก็คิดว่าจะล้ำหน้าหรือเปล่าแต่สุดท้ายไม่ล้ำนะครับและผมก็ขอสารภาพตรงนี้เลยก็ว่าได้นะครับพอหลังจากที่อ่ะโดน สามหนึ่ง เนี่ยคือกำลังดูบอลกับเพื่อนๆที่อยู่ใน Discord นะก็หลับไปทั้งอย่างนั้นเลยครับคือบอลมันน่าเบื่อจริงๆนะเกมเนี่ยก็ช้าลงแบบไปเน้นเกมรับซะอย่างนั้นอ่ะคือตอนแรกบุกเขาอย่างดีนะครับครึ่งหลังมาเน้นเกมรับเฉยเลยนะครับผมก็อ่ะง่วงหลับไปเลยครับสุดท้ายก็ตื่นมาผมก็ไปดูย้อนหลังมาแล้วนะครับจนไปเห็นจังหวะนาทีสุดท้ายนะครับเป็นทางฝั่งบาร์ซ่ายิงเข้าประตูไปแล้วเหมือนกันแต่ก็ไปล้ำหน้าครับโดยลูกนี้นะเป็นฟาตินะมายิงเข้าไปแล้วนะโอ้โหไอ้น้องเอ้ยเกือบจะได้เพิ่มความมั่นใจตัวเองอยู่แล้วนะกลายเป็นว่าล้ำหน้าซะอย่างนั้นซึ่งพอไปดูภาพช้าเนี่ยโอ้โห ล้ำชัดเจนครับนะอ่ะก็จบเกมกันไปโดยที่บาร์เซโลนาเอาชนะเอสปันยอลไปสามประตูต่อหนึ่งซึ่งชัยชนะในวันนี้ของบาร์เซโลนานะครับทำให้บาร์ซ่าเนี่ยครองจ่าฝูงกันไปแบบยาวๆเลยเลยครับโดยตอนนี้บาร์ซ่ามีอยู่ทั้งหมดสามสิบสามคะแนนทิ้งห่างอันดับที่สองนะครับ <coughs> ทิ้งห่าง <coughs> ทิ้งห่างอันดับที่สองคือเป็นรองบาร์ซ่าเออยังยังไม่แซงบาร์ซ่าสักทีอย่างเรอัลมาดริดนะครับอยู่เก้าคะแนนเลยนะครับแต่ทางมาดริดก็มีการแข่งขันที่น้อยกว่าเนาะเพราะว่านัดล่าสุดเนี่ยเขาเลื่อนเนาะเพราะว่าด้วยเหตุการณ์น้ำท่วมนะเขาก็เลื่อนให้กับบาเลนเซียไปก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าชื่นชมนะฮะแต่ก็นั่นแหละครับยังตามอยู่เก้าคะแนนนะตอนนี้ถึงแม้ว่าจะแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดก็ตามนะครับก็ยังอ่ะยังยังอีกครั้งนึงกว่าจะขึ้นจ่าฝูงได้เออก็รออยู่นะครับก็รอพี่ๆเนี่ยขึ้นจ่าฝูงมาให้ได้นะครับเป็นกำลังใจให้เสมอก็รออยู่รอนานแล้วเนี่ยตั้งแต่ต้นฤดูกาลเนี่ยก็ยังไม่ขึ้นมาสักทีเลยนะครับก็ปล่อยให้บาร์ซ่าหนาวเหน็บอยู่คนเดียวเออก็ แม่เฮ้ย <laughs> อ่ะซึ่งหลังจบเกมนะครับก็มีกระแสตำหนิฟอร์มการเล่นของนักเตะตัวสำรองนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟรงกี้เดยองเนี่ยโดนหนักสุดๆนะครับเพราะว่าพอลงสนามไปเนี่ยไปเล่นช้านะครับทำให้เกมเนี่ยมันดูไม่ไหลลื่นแล้วก็อย่างที่ผมเคยบอกไว้ครับว่าเอาจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่ตัวนักเตะอย่างเดียวนะครับทางเอสปันยอลเนี่ยก็ได้มีการแก้เกมด้วยส่วนหนึ่งทำให้บาร์ซ่าเนี่ยเล่นดูเอื่อยๆนะครับดูเล่นแบบเหมือนผ่อนเกมหรือเปล่าแต่ความจริงไม่ใช่มันเป็นการแก้เกมของทางเอสปันยอลนะครับซึ่งถามว่าถ้าการเล่นของเดยองเนี่ยมันมีปัญหาไหมผมก็มองว่ามันก็อาจจะมีนิดนึงนะเพราะว่าทางฮันซี่ฟลิกเองที่อยู่ข้างสนามเนี่ยก็ยังหงุดหงิดกับแฟรงกี้เดยองเลยครับมีการเรียกไปบ่นด้วยนะว่าเออจ่ายให้เร็วกว่านี้หรืออะไรแบบนั้นหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่ามีการบ่นเดยองจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยผมก็ต้องชื่นชมในการใช้กับดักล้ำหน้าของบาร์เซโลนาอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยวันนี้ทางฝั่งเอสปันยอลเนี่ยโดนจับล้ำหน้าไปทั้งหมดหกครั้งเลยนะครับแล้วก็แต่ละครั้งเนี่ยก็ถือเป็นครั้งที่สำคัญมากๆมีการยิงเข้าประตูไปแล้วสามครั้งหรือไงนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าไม่มีกับดักล้ำหน้านี่ก็คือเรียบร้อยนะครับโดนไปแล้วนะเผลอๆแพ้ไปแล้วด้วยซ้ำนะครับแล้วอย่างหนึ่งที่มันเห็นชัดเจนเลยคือพอเอสปันยอลเนี่ยโดนล้ำหน้าบ่อยๆนะครับทำให้นักเตะเนี่ยเขาเริ่มไม่อยากจะวิ่งกันแล้วนะครับเรียกว่าล้ำจนหลอนนะฮะซึ่งก็ต้องชื่นชมทางกองหลังที่เช็คลายล้ำหน้ากันอย่างดีโดยเฉพาะอินิโกมาร์ติเนสนะครับที่เป็นพี่ใหญ่ในการคุมลายล้ำหน้าก็ถือว่ายอดเยี่ยมจริงๆครับและอีกคนหนึ่งที่ต้องชื่นชมเลยก็คือฮันซี่ฟลิกนะครับเพราะว่าเป็นคนที่เซตระบบนี้ให้กับบาร์เซโลนาเนาะก็ถือว่าเป็นตัวช่วยให้กับบาร์เซโลนาหลายต่อหลายนัดเลยนะครับถ้าไม่มีระบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าบาร์ซ่าอาจจะเสียเปรียบทีมอื่นๆที่ต้องเจอกันนะครับอย่างนัดที่เราถล่มเรอัลมาดริดหรือนัดไปเอาคืนพี่เสือมาเนี่ยก็เพราะกับดักล้ำหน้าที่ช่วยชีวิตเราไว้ได้หลายครั้งนะครับอันนี้ก็ต้องปรบมือให้กับทุกคนจริงๆและนอกจากนั้นนะครับก็ต้องชมนักเตะทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวรุกตัวกลางตัวรับหรือผู้รักษาประตูอย่างเป็นย่าก็ตามนะทำกันได้อย่างเต็มที่แล้วก็เล่นได้ดีจริงๆครับและนี่ก็เก็บสามแต้มมาให้แฟนบอลได้อย่างชื่นใจนะครับก็ปรบมือให้กับทุกคนจริงๆครับแล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับและหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาง่ายผมขอไลค์สักพันไลค์ได้ไหมคลิปนี้อ่ะถ้าได้ก็ขอบคุณถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรรู้ว่าการกดไลค์มันยากเข้าใจเออนะก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปไปละล้ำหน้ากันเอ๊ะเก้าแต้มนี่เขาจะตามทันเมื่อไหร่วะนะอุ้ยลืมปิดไมค์โทษที